สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแปลสิ่งที่ Lauren Carlini มือเซตของทีมสหรัฐอเมริกา พูดถึงทีมไทย หลังจบเกมที่สหรัฐอเมริกาเอาชนะไทยไป สามต่อศูนย์ เซต ในศึกคัดโอลิมปิกค่ะ คารินีกล่าวว่า โดยส่วนตัวแล้วทีมไทยเป็นหนึ่งในทีมโปรดที่ฉันชอบเล่นด้วย ความสุข ความสนุกสนาน พลังงานของพวกเขา มันส่งมาถึงพวกเราด้วย พวกเขานำสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในสนามเยอะมากจริงๆ และมันช่วยพวกเราด้วยเช่นกัน ดังนั้นในการเล่นกับทีมไทยในวันนี้ ฉันคิดว่าพวกเราทำได้ดีที่จะมีสมาธิกับเกม โดยเฉพาะในเซตที่สองและเซตที่สาม ที่ทีมไทยเริ่มที่จะเล่นกดดันพวกเราได้มากขึ้น ทำให้พวกเราต้องมาโฟกัสที่การเล่นของตัวเอง เพื่อที่จะทำผลงานให้ดี
Um, I know for me personally, Thailand is one of my favorite teams to play. They're just the joy they bring, um, the fun, the energy, it's just contagious. And so, I don't know, they really bring a lot of that to the court, and it helps us also. Um, so today against Thailand especially, I thought we did a really good job of just staying focused, especially in the second and third set when they started to push a little bit more. Um, we really just got back to U S A good and focused on our side and took care of business.
ความสุข ความสนุกสนาน พลังงานบวกของสาวๆทีมไทย ก็เป็นที่ชื่นชมของผู้เล่นชาติอื่นๆเสมอเลยนะคะ